กลับมาติดตามความเคลื่อนไหวในต่างประเทศกับคุณสุทธิดาเกตวิทย์ก่อนหน้านี้ เคยมีการระบุนะคะว่าอาจจะมีกลุ่มผู้ไม่หวังดีโจมตีรถไฟรถโดยสารสาธารณะในเยอรมนีวันนี้เห็นบอกว่ามีการจับกลุ่มผู้ต้องสงสัยคุณสุทธิดาค่ะ
ใช่ค่ะทั้งหมดเนี่ยสิบเอ็ด คนด้วยกันนะคะซึ่งเจ้าหน้าที่ก็คาดการณ์ว่าพวกเขานั้นวางแผนที่จะก่อการร้ายเลยแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
สุดท้ายแล้วไม่มีหลักฐานก็เลยปล่อยตัวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
เดี๋ยวไปติดตามรายละเอียดที่เกิดขึ้นนะคะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะดูความเคลื่อนไหวต่างประเทศกันนะคะเรื่องของการป้องกันการก่อการร้ายตอนนี้หลายๆประเทศนั้นเริ่มมีความพยายามที่จะต้องเข้มงวดมากยิ่งขึ้นนะคะหลังจากที่หลายวันก่อนที่รายงานไปว่ามัสยิดสองแห่งในเมืองไครสต์เชิร์ชของนิวซีแลนด์ถูกกราดยิงมีผู้เสียชีวิตมากถึงห้าสิบคนนะคะล่าสุดเองทางเยอรมนีค่ะก็ยังคงต้องเฝ้าระวังติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่องด้วยเหมือนกันนะคะเพราะว่ามีรายงานว่าอาจจะมีกลุ่มผู้ก่อการร้ายโจมตีครั้งใหญ่ทางโฆษกอัยการของเยอรมนีเองก็ออกมาเปิดเผยค่ะว่าก่อนรุ่งเช้าของวันนี้ตำรวจเนี่ยบุกไปตรวจค้นพื้นที่ทั้งฝั่งตะวันตกแล้วก็ฝั่งตอนใต้ของประเทศจับกุมชายไปทั้งสิ้นสิบเอ็ดคนเพราะต้องสงสัยว่าพวกเขามีแผนใช้อาวุธแล้วก็ระเบิดก่อการร้ายครั้งใหญ่โดยส่วนใหญ่ได้รับการยืนยันว่าเป็นชาวทาจิกิสถานแต่ทางเจ้าหน้าที่ไม่ยอมเปิดเผยรายละเอียดอื่นๆเกี่ยวกับผู้ต้องสงสัยนะคะอัยการบอกต่อว่าผู้ต้องสงสัยถูกจับด้วยข้อหาวางแผนก่ออาชญากรรมที่เป็นอันตรายอย่างร้ายแรงต่อเยอรมนีส่วนสื่อท้องถิ่นก็บอกว่าพวกเขาเป็นเพียงแค่คนสนับสนุนกลุ่มติดอาวุธรัฐอิสลามหรือ ไอ เอส อย่างไรก็ตามสถานีโทรทัศน์ บี อาร์ ก็รายงานว่าแม้ผู้ต้องสงสัยทั้งหมดตอนนี้ได้รับการปล่อยตัวแล้วในเวลาต่อมาแต่การสอบสวนก็ยังคงต้องดำเนินต่อไปค่ะทั้งนี้เยอรมนีเผชิญกับการโจมตีของกลุ่มติดอาวุธหลายครั้งในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมารวมไปถึงเหตุการณ์ที่คนร้ายขับรถบรรทุกพุ่งชนตลาดคริสต์มาสในกรุงเบอร์ลินเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ทำให้มีผู้เสียชีวิต สิบสอง คนนอกจากนั้นรัฐบาลต่างๆทั่วยุโรปก็เฝ้าระวังการโจมตีจากกลุ่มหัวรุนแรงฝ่ายขวามากขึ้นหลังเกิดเหตุคนร้ายกราดยิงมัสยิดสองแห่งในเมืองไครสต์เชิร์ชของนิวซีแลนด์ส่งผลทำให้มีผู้เสียชีวิต ห้าสิบ คนขณะที่ตำรวจออสเตรียกำลังสอบสวนการเชื่อมโยงระหว่างคนร้ายกับขบวนการ Identitarian พวกขวาจัดซึ่งต่อต้านการอพยพเข้าเมืองของชาวมุสลิมอยู่ด้วยค่ะ ส่วนที่ฝรั่งเศสยังคงมีการชุมนุมของกลุ่มเสื้อกั๊กเหลืองนะคะแม้ว่ารัฐบาลจะประกาศห้ามชุมนุมไปแล้วก็ตามนะคะโดยการเดินหน้าชุมนุมประท้วงรัฐบาลในครั้งนี้เป็นครั้งที่ ยี่สิบ แล้วค่ะกลุ่มผู้ประท้วงที่สวมเสื้อกั๊กเหลืองเริ่มการชุมนุมครั้งที่ ยี่สิบ แม้รัฐบาลฝรั่งเศสประกาศห้ามการชุมนุมในเมืองใหญ่หลายแห่งเช่นอาวินยงแล้วก็ควองเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความรุนแรงขึ้นมาอีกหลังจากที่เมื่อช่วงกลางเดือนนี้การประท้วงกลายเป็นการจลาจลเผาอาคารทำลายร้านอาหารแล้วก็ร้านค้าในกรุงปารีสนะคะขณะที่ทางการกรุงปารีสเองไม่อนุญาตให้มีการชุมนุมในบริเวณถนนชองเซลิเซ่หลังเกิดเหตุปล้นสะดมแล้วก็ทำลายร้านค้าในบริเวณดังกล่าวแต่ว่ากลุ่มผู้ประท้วงก็ไม่ยอมเลิกราค่ะแล้วก็ไปชุมนุมกันในพื้นที่อื่น และไม่ใช่แค่ที่ฝรั่งเศสเท่านั้นที่ยังคงวุ่นวายนะคะอย่างสเปนตอนนี้มีรายงานว่าเกิดการปะทะกันระหว่างผู้ประท้วงชาวแคว้นคาตาลันกับตำรวจปราบจลาจลของสเปนโดยสมาชิกกลุ่มปกป้องสาธารณรัฐซึ่งเป็นชาวคาตาลันที่สนับสนุนการแบ่งแยกดินแดนได้เผาตู้สินค้าแล้วก็ขว้างปาก้อนหินรวมไปถึงสิ่งของต่างๆโจมตีตำรวจในนครบาร์เซโลนาด้วยการประท้วงของพวกเขาค่ะก็จัดขึ้นเพื่อต่อต้านการชุมนุมซึ่งจัดโดย Vox ซึ่งเป็นพรรคขวาจัดของสเปนการปะทะกันของสองฝ่ายเกิดขึ้นใกล้กับการชุมนุมของผู้สนับสนุนพรรค Vox หลายร้อยคนด้านนายซานติอาโก อาบัสคาวซึ่งเป็นหัวหน้าพรรค Vox บอกนะคะว่าสมาชิกของพรรคจะได้รับเลือกเข้าสู่สภาขณะที่โพลก็ระบุว่าพรรค Vox จะมีสสในสภาหลังการเลือกตั้งทั่วไป ยี่สิบแปด เมษายนนี้ค่ะ ส่วนที่อังกฤษมีเหตุระทึกนะคะเมื่อมีชายคนหนึ่งไปขวางรถไฟทำให้ตำรวจค่ะต้องรีบไปจับกุมตัวชายคนดังกล่าวนะคะก็ไปขวางเส้นทางรถไฟเลยทำให้ยูโรสตาร์ซึ่งให้บริการรถไฟระหว่างกรุงลอนดอนของอังกฤษกับกรุงปารีสของฝรั่งเศสรวมไปถึงกรุงบรัสเซลส์ของเบลเยียมหยุดเดินรถไฟทั้งหมดทั้งขาเข้าแล้วก็ขาออกจากอังกฤษเป็นเวลานานหลายชั่วโมงโดยยูโรสตาร์บอกเขาว่าหลังจากที่ผู้ก่อความวุ่นวายถูกจับกุมยูโรสตาร์ก็เริ่มกลับมาวิ่งให้บริการประชาชนได้ตามปกติแต่ก็มีคำแนะนำต่อผู้โดยสารให้เปลี่ยนแผนการเดินทางขณะที่ประชาชนเข้าแถวยาวที่สถานีรถไฟเซนต์แพนคราสในกรุงลอนดอน นอกจากนี้สื่อท้องถิ่นยังแพร่ภาพผู้ชายคนหนึ่งค่ะโบกธงชาติอังกฤษอยู่บนหลังคาของสถานีรถไฟดังกล่าวด้านตำรวจรถไฟอังกฤษเปิดเผยนะคะว่าชายคนนี้ถูกจับในข้อหาบุกรุกแล้วก็ขัดขวางการเดินรถไฟด้วยการขึ้นไปอยู่บนหลังคาของชานชาลาและส่งผลทำให้ผู้โดยสารจำนวนมากไม่สามารถเดินทางได้ตามกำหนดเวลาค่ะ ดูความเสียหายที่เกิดขึ้นกับเหตุน้ำท่วมในอัฟกานิสถานตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะคะยอดผู้เสียชีวิตนั้นเพิ่มสูงขึ้นมาอยู่ที่ สามสิบสอง คนค่ะแล้วก็มีรายงานผู้สูญหาย สิบสอง คนบ้านเรือนถูกทำลายกว่า เจ็ดร้อย หลังประชาชนกลายเป็นคนไร้ที่อยู่หลายร้อยครอบครัวเลยนะคะซึ่งฝนที่ตกลงมาอย่างหนักนั้นทำให้น้ำท่วมฉับพลันในพื้นที่ทางฝั่งตะวันตกของประเทศซึ่งน้ำท่วมในครั้งนี้ทำให้สถานการณ์ในอัฟกานิสถานเลวร้ายลงไปอีกค่ะหลังจากที่ปีที่แล้วภาคตะวันตกของประเทศก็ประสบปัญหาภัยแล้งอย่างรุนแรงจากนั้นต้นเดือนมีนาคมเกิดฝนตกหนักทำให้น้ำท่วมฉับพลันทำให้การเก็บเกี่ยวข้าวสาลีในปีนี้ตกอยู่ในความเสี่ยงด้วยโฆษกสำนักงานจัดการภัยพิบัติแห่งชาติก็บอกนะคะว่ามีผู้เสียชีวิตอีกสองคนในจังหวัดเฮรัตแต่ทางเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นบอกว่ามีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นขณะที่ดร.อับดุลฮาคิมทามานาหัวหน้าฝ่ายสาธารณสุขของจังหวัดเฮรัตบอกว่ามีผู้เสียชีวิตอีกแปดคนบาดเจ็บเก้าคนส่วนนายจีลานีฟาฮัดโฆษกจังหวัดเฮรัตบอกค่ะว่าน้ำท่วมทำลายบ้านเรือนราษฎรแล้วก็สถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ตลอดจนพื้นที่ทางการเกษตรหลายหมื่นไร่รวมไปถึงสะพานแล้วก็ถนนถูกตัดขาดด้าน World Vision องค์กรบรรเทาทุกข์แถลงนะคะว่าประชาชนหลายแสนคนเลยในอัฟกานิสถานได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมขณะที่ประชาชนในเมืองบัตกริสบอกว่าเป็นอุทกภัยครั้งร้ายแรงที่สุดในรอบ ยี่สิบ ปีค่ะ และไปดูบรรยากาศการท่องเที่ยวที่จีนกันบ้างนะคะตอนนี้มีดอกไม้เบ่งบานสวยงามหลากหลายสีสันเลยนะคะในหลายพื้นที่ของจีนซึ่งดอกไม้ชนิดต่างๆตอนนี้กำลังเบ่งบานทั่วประเทศค่ะก็ดึงดูดนักท่องเที่ยวได้เป็นจำนวนมากให้มาเพลิดเพลินกับฤดูใบไม้ผลิที่งดงามนะคะซึ่งบริเวณหุบเขาแห่งหนึ่งทางฝั่งตะวันตกของเทือกเขาเหลาชานในเมืองชิงเต่ามณฑลชานตงทางตะวันออกของประเทศถูกปกคลุมไปด้วยต้นซากุระที่ดูแล้วเหมือนเป็นหิมะเลยนะคะแต่เป็นหิมะสีชมพูส่วนที่เขตอี้เหลียงในมณฑลยูนนานค่ะทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีนเกษตรกรปลูกต้นซากุระหลายชนิดปกคลุมพื้นที่มากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ไร่เมื่อ สิบสี่ ปีก่อนก็เปลี่ยนเทือกเขาที่ไร้ชีวิตชีวาให้กลายเป็นหุบเขาซากุระเลยนะคะทุกปีดอกไม้จะเบ่งบานกินระยะเวลาคือตั้งแต่สิ้นเดือนธันวาคมไปจนถึงกลางเดือนเมษายนทำให้ดึงดูดนักท่องเที่ยวได้เป็นจำนวนมากขณะที่เขตกวงชานในมณฑลเหอหนานทางตอนกลางของประเทศจีนก็มีทุ่งดอกคาโนล่าปกคลุมพื้นที่เกือบ สี่พัน ไร่ดึงดูดนักท่องเที่ยวได้วันละมากกว่า ห้าพัน คนค่ะส่วนที่เมืองหนานชางในมณฑลเจียงซีเกษตรกรปลูกดอกทิวลิปจำนวนมากสีสันหลากหลายนะคะตั้งแต่สีแดงชมพูเหลืองไปจนถึงสีขาวไม่เพียงแต่ดึงดูดนักท่องเที่ยวท้องถิ่นแต่ว่ายังดึงดูดนักท่องเที่ยวจากภูมิภาคอื่นๆของจีนอีกด้วยค่ะ แล้วก็แน่นอนว่าดึงดูดคนต่างชาติให้ไปเที่ยวเยือนที่ประเทศจีนด้วยนะคะ คนไทยเองถ้าเกิดว่า เบื่อญี่ปุ่นแล้วไปญี่ปุ่นบ่อยแล้วเนี่ยโอ้โหที่จีนก็สวยเหมือนกันนะ
โอ้เมื่อสักครู่สวยมากจริงคุณสุธิดาชมพูบนเขาทั้งลูกเลยอ่ะซากุระ
ค่ะ ค่ะแต่ก็เลือกไม่ถูกเหมือนกันนะว่าจะไปเมืองไหนดี
โอ้ ค่ะ โอ้ต้องเลือกเอาใช่ไหมว่าชอบดอกไม้ชนิดไหน
ใช่ค่ะ
อ่าวันนี้ขอบคุณภาพสวยๆส่งท้ายนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะทั้งหมดคือข่าวต่างประเทศนะคะสวัสดีค่ะ
วันนี้คุณผู้ชมคะในเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาค่ะได้มีการเผยแพร่พระราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์จากอดีตนายกรัฐมนตรีนายทักษิณชินวัตรโดยในราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศเรื่องเรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์มีเนื้อหาระบุว่า สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลมีพระราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้าฝ่ายหน้าและเครื่องราชอิสริยาภรณ์ตระกูลอื่นๆเนื่องจากนายทักษิณชินวัตรถูกศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองพิพากษาถึงที่สุดลงโทษจำคุกและยังมีข้อหาอื่นๆอีกหลายคดี อีกทั้งได้หลบหนีออกนอกราชอาณาจักรซึ่งเป็นพฤติการการกระทำที่ไม่เหมาะสมอย่างยิ่งอาศัยอำนาจตามความในมาตรา เก้า ของรัฐธรรมนูญ จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้าฝ่ายหน้าชั้นทุติยจุลจอมเกล้าวิเศษ เครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่เชิดชูยิ่งช้างเผือกชั้นมหาปรมาภรณ์ช้างเผือกปฐมาภรณ์ช้างเผือกจตุรถาภรณ์ช้างเผือก เครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติยศยิ่งมงกุฎไทยชั้นมหาวชิระมงกุฎตตริยาภรณ์มงกุฎไทยจตุรถาภรณ์มงกุฎไทยเบญจมาภรณ์มงกุฎไทย เครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่สรรเสริญยิ่งดิเรกคุณาภรณ์ชั้นปฐมดิเรกคุณาภรณ์และเหรียญลูกเสือสดุดีชั้นที่หนึ่งของนายทักษิณชินวัตร ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ